ครับสวัสดีครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เราขัดแล้วนะครับ ขัดเสร็จเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะเป็นงานที่เราจะมาประกอบ นะครับให้มันเป็น รูปเป็นร่างนะครับการใส่ขาเนาะเนี่ย นี่คือถ้าทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวเดียวกันเลย body เท่ากันขาเท่ากันเนาะ ก็เริ่มต้นจากการต่อขาก่อนนะครับแล้วก็ไปหาขามานี่เป็นขาคาร์บอนขนาด1 มิลนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหางกวงนะครับเราต่อเข้าไปนะครับใช้หางกวงต่อแล้วก็แต้มด้วยกาวนะครับ ทำให้สองส่วนนี้ต่อกันนะครับเวลาดึงมันก็จะไม่หลุดนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นงานหางตันขนาด 0.7 มิล แล้วก็ปลายกรวงนี่เราก็ต่อเข้าไปเป็นปลายพวง ต่อเข้าไปแล้วก็ เอาสำลีพันตรงจุดบริเวณที่เราต่อ นี่นะตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เอามาขัดอีกทีหนึ่งให้เรียบร้อยก็จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้คือ ทุ่นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะปลายกว้างนะครับนี่ งานไม้ตายน้ำลึก <coughs> นะ คราวนี้ก็เราก็จะมาใส่กาวนะครับ เบื้องต้นก็ใส่กาวนะเริ่มด้วยการใส่กาวเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพันด้ายนะวันนี้เราจะสอนวิธีการพันด้ายเข้าขาเนาะ ก่อนที่เราจะพันด้ายเข้าขาเราทำทุ่นเสร็จแล้วปุ๊บนะใส่ทำขากับไหล่เสร็จแล้วเราก็มา เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ เพื่อเช็คอะไรครับ1ตรงหรือเปล่านะครับ2ได้ตามความยาวของเราหรือเปล่านะครับความยาวต้องยาวอยู่ที่18เซนในขามันอยู่ที่18เซนเนาะ หางเนี่ยยาวรวมแล้วอยู่ที่47เซนเนาะ อันนี้เราจะมาชั่ง balance ทุ่นว่าหางกับทุ่นได้หรือเปล่าดูนะครับ เนี่ยตอนเนี้ยมันจะพอดี ไม่ถือว่าพอดีนะน้ำหนักออกค่อนออกมาทางหางนิดเดียวออกค่อนมาทางขานิดเดียวนะค่อนมาทางขานิดเดียว เดี๋ยวพอเราลงสี ลงแลกเกอร์ปุ๊บน้ำหนักมันจะลงมาทางนี้อีกมันก็จะอยู่ตรงกลางนี้พอดีนี่เราทำเผื่อพ่นสี ลงสีลงแลกเกอร์ตรงปลายหางมันนะครับในส่วนของหางนี่จะมีน้ำหนักเพิ่มมาจากสี1นะครับสีที่เราทาสีเป็นขั้นๆ2ก็คือแลกเกอร์ที่เราเคลือบเข้าไปเนี่ยมันก็จะเพิ่มน้ำหนักเข้าไปอีก ดูจาก balance นะครับตอนนี้มันจะออกค่อนๆมาทางขานิดนึง นิดเดียวนะมันไม่ได้อยู่ตรงกลางเป๊ะตรงกลางอยู่ตรงนี้นะเนี่ยมันค่อนๆอย่างนิดนึง ต้องทำเผื่อ ในกรณีที่เราต้องพ่นสีนะครับโอเคนี่ตอนนี้ได้แล้วนะ ขาอยู่ที่1 มิลนะยาว18เซนอยู่ตรงนี้นะครับ ยาว18เซนอยู่ตรงนี้นี่ อันนี้เราจะทำการ ใส่กาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะพันด้ายกันนะครับ กาวที่เราใช้ก็เป็นกาวลาเท็กซ์นะวันนี้ใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก่อนนะ กาวอีกตัวหนึ่งของหมด กาวลาเท็กซ์แบบนี้ใช้แทนกันได้นะครับ เราก็ เอา ขาก้านคาร์บอน สีอะไรก็ได้เนี่ยจุ่มเข้าไปในกาวนี่ นี่นะจุ่มเข้าไปเสร็จแล้วก็เราก็สอดเข้าไปแบบนี้ แหย่เข้าไปเลย แหย่เข้าไปในรูนี้แหย่เข้าไปข้างในเลยนะ แหย่เข้าไปเลย แหย่เข้าไปเหมือนกับเอากาวยัดเข้าไปนะอารมณ์ให้กาวยัดเข้าไปอย่างนี้ อันนี้เข้าไปละเข้าไปเยอะเลยทีเดียวละแล้วเราก็มาเก็บข้างนอกนี่ นี่นะเก็บให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวกาวเนี่ยพอมันแห้งปุ๊บมันก็จะประสานรอยผ่าของเรา รอยที่เราผ่าไปนะครับ แต้ม เนี่ยทำแบบนี้ พัน เอาให้ทั่วๆเอากาวทั่วๆนะครับประมาณนี้นะ ก็ย้ายมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็หย่อนเข้าไป อย่างนี้แหย่เข้าไปเลยนะครับแหย่เข้าไป จุ๊บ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 เนี่ยแหย่เข้าไป แล้วก็ อันนี้ก็เหมือนเดิมข้างนอกนะครับ ข้างนอกแล้วก็เอากาว ทานะครับอ๋อนี่หาเจอละผมเจอละ ผมเจอพายละหาไม่เจอตั้งนานอยู่นี่เองนี่ เอาพายนี้อันนี้ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะเก็บงานได้ดีกว่า งานนอกนะ อุปกรณ์ก็หาจากรอบตัวเรานะครับอันไหนที่เราคิดว่ามันใช้แล้วมัน โอเคนะครับนั่นแหละเอามาใช้เลยนะ ปั๊บโอเคเรียบร้อยแล้วก็ปิดกาวแล้วก็วางไว้ข้างนอกก่อนเนาะ คราวนี้เราจะมาประกอบแล้วนะก็คือนี่เลย เสียบเข้าไปเลยนะ เสียบเข้าไปเลย ปื๊ดเนี่ยไปให้สุดเลยนะ แล้วก็วัดนะครับ วัดขาให้ได้18เซนเหมือนที่เรามาร์กไว้ครั้งแรกนี่18เซนแล้วนะ18เซนอยู่ไหนเอ่ยโอ้อยู่นี่ปั๊บโอเค18เซน จับหางไว้ให้แน่นๆจับหางไว้แน่นๆเอาทิชชู่มาเช็ดคราบกาวนะครับจับแน่นๆแล้วก็เอาทิชชู่ขูดลูดปื๊ดนี่ กาวที่มันติดมาขา ต้องทำตั้งแต่ตอนนี้นะเดี๋ยวให้มันแห้งถ้ามันแห้งแล้วมันขัดยาก โอเคสะอาดแล้วนี่ คราวนี้เราจะพันแล้วนะครับเราใช้ได้ งานได้ผมมัดติดกับเสาข้างกำแพงไว้นี่ พันได้พันง่ายๆนะพันให้มันแน่นก่อน พันรอบแน่นๆไม่ต้องอะไรมากลีลามากบางคนเขา สวยงามผมไม่เน้นสวยงามเน้นใช้งานนี่ แต่เราพอมัดแล้วมันแน่นนะเราก็หมุนเลย หมุนพาดนะ พาดซ้ายพาดขวาอย่างนี้หมุนไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะจับจีบของมันเอง ปาดซ้ายปาดขวาไปนะ กาวออกมาแล้วก็เอากระดาษทิชชู่มาวางไว้อย่างนี้เช็ดมือ เช็ดคราบกาวนะคราบกาวเนี่ยเราก็เช็ดออก เช็ดออกนะแต่แต้มทิชชู่ไว้ แบบนี้ พาดไปเลยครับ พาดซ้ายพาดขวา หมุนลงมาหาตรงโคนนี้เสร็จแล้วก็หมุนขึ้นไปอีก พาดขึ้นไปแล้วก็พาดลงมาพาดไปพาดมามันก็จะเป็นจีบ พาดไปเรื่อยๆครับปื๊ดนี่ มันก็จะเริ่มขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเห็นไหม พาดขึ้นไปอีกนี่พาดขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ล็อกลงมาอีก เอาโอเคสวยเห็นไหม เรียบร้อย งดงามนี่ อันนี้เราพาดขาทางขาต่อปึ๊บปึ๊บหมุนออกมา เหมือนกันพันขาก็เหมือนกัน มาวางลาดเรามาพันตรงนี้ก่อนบริเวณนี้ก่อนพันให้มันเป็น มีที่เกาะเขาเรียกว่ามีที่เกาะมีที่ยึดพันไปก่อนแล้วคราวนี้เราก็เฉียงเลย พาดเฉียงลงไปปึ๊บหนึ่งเฉียงทีละน้อยนะอย่าไปเฉียงทีเดียวนะ พาดสองปื๊ดนี่ ตอนนี้มันจะมี คราบกาวก็เช็ดเช็ดนะครับแต้มทิชชู่ ถ้ามีผ้าอยู่ใกล้ๆก็แต้มผ้านะ แต้มผ้าจะดีกว่าทิชชู่นะทิชชู่คิดติดมือ แล้วก็พัน เดี๋ยวนะ เสียจังหวะไปนิดนึงติดมือ กลับมาพันเหมือนเดิม พันซ้ายเนี่ย พันขวานี่เห็นไหมพาดไปเรื่อยๆปึ๊บได้แล้วขึ้นมาอีกขึ้นมาพันปึ๊บ พันเสร็จแล้วก็หมุนลงมา มาเกาะข้างล่างแล้วก็หมุนขึ้นมาใหม่ หมุนขึ้นมาใหม่แล้วหาจังหวะพาดมันปึ๊บปึ๊บลงไปโอเค เสร็จแล้วเราก็เก็บคราบกาวออกนะครับ เห็นไหมมันจีบสวยเลยคราวนี้ เนี่ยจีบแน่นเลย แนบแน่นสนิท ถ้าหากว่าเราไม่ตัดเฉียงๆนะตรงปลายตรงนี้นะ ตอนที่เราประกบแบบนี้มันจะไม่สนิทฉะนั้นต้องเอามีคัตเตอร์ปลายมีคัตเตอร์ ปาดปาดปาดเล็กน้อยที่ผมทำให้ดูเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เอาโอเคเดี๋ยวเก็บอีกรอบนึง เก็บตรงนี้เลยคราวนี้เราก็พันใกล้ๆเลย โอเคเสร็จสรรพเรียบร้อยนี่ เอามีดคัตเตอร์กรีดเลยจึ๊ก กรีดเอาด้ายออก แล้วก็เอากาวมา แต้มนิดเดียวนะ แต้มน้อยเดียวอย่าไปแต้มเยอะตึ๊บตึ๊บนี่แค่นี้ติดแล้วนี่ เอาติดแล้วโอเค พอเสร็จอย่างนี้ต่อไปเราหมุนดูครับ ตอนนี้นะช่วงที่ว่าจะตรงไม่ตรงอีกทีเราก็ต้องมาดัดกับตรงนี้ตอนนี้นะ ตรงนี้มันเบี้ยวอยู่ ก็ดัดนิดนึง โอ้โหดัดปุ๊บตรงเลยดัดทีเดียวตรงเลยนี่ เห็นไหมดัดทีเดียวตรงเลย ถ้าเราเจาะรูตรงนะมันจะตรงมากโอ้โหนี่สวยเลยเดี๋ยวมันจะตรงหางอีกนิดนึงหางมีโอกาสเบี้ยวนิดนึงตึ๊บ หางจะเบี้ยวหน่อยๆไหน อ๋อโอเค นี่โอ้ย ติดคราบกาวอยู่ตรงนี้ แย่ไปก่อนโอเคตรงแล้วครับนี่ เห็นไหมครับเสร็จ คราวนี้เราจะพักแล้วนะคราวนี้เราจะพักยาวพอเราพันแบบนี้เสร็จแล้ว ให้เราพักยาวเลย1 คืน หรืออย่างน้อย4 ชั่วโมงเพื่อให้กาวลาเท็กซ์หรือว่ากาวที่เราใส่เข้าไปข้างในเนี่ยให้มันแห้ง ให้ดีนะ1คืนเลยครับผมทั้งคืนเลยพันไว้วันตอนเย็นวันนี้แล้วก็เย็นวันพรุ่งนี้มาค่อยมาแกะนะครับอย่างเงี้ยชัวร์แน่นอน แนบแน่นสนิทแน่นอน แต่ไม่แนะนำให้ไปตากแดดนะครับผม ไม่แนะนำให้ตากแดดเราอยากให้กาวเนี่ยแห้งจากภายในออกมาเราไม่ต้องการให้ แห้งจากภายนอกเข้าไปถ้าตากแดดนี่คือการแห้งจากภายนอกเข้าไปข้างในนะครับดีไม่ดีข้างในไม่แห้งนะ ถ้าเราปล่อยไว้ให้มันแห้งโดยธรรมชาติคือการแห้งจากข้างในออกมา กาวก็จะแนบแน่นสนิทนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาดูวิธีการแกะออกแล้วก็วิธีการ พันหัวท้ายอีกทีด้วยสำลีแบบนี้เราจะมาพันหัวท้ายด้วยสำลี พันแบบนี้ เนาะ คลิปต่อไปนะครับโอเค